สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ค่ะ ชาวราศีกันย์ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ การทำนายเราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่โสด หรือว่าคนที่มีคนที่คบที่คุยอยู่ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ช่วงที่สองนะคะ จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ มีแฟนแล้วนะคะ ตกลงคบกันสถานะชัดเจนนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ หรือว่าอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนโสดเลยนะคะ ว่าในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ชาวราศีกันย์ที่โสดอยู่จะเป็นอย่างไรนะคะ เดือนนี้ได้ไพ่หนึ่งอ่า อัศวินถือไม้เท้านะคะ ตามด้วยไพ่ The World ค่ะ ตามมาด้วยไพ่แปด เอ่อ เก้าดาบนะคะ เดือนนี้น่าจะมีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยเป็นคนธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็ คนที่เกิดในราศีเมษสิงห์หรือว่าธนูนะคะ คนธาตุไฟจะมีลักษณะของ ความมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เหมือนว่าพูดคุยเก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เป็นคนที่ใจร้อนนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่า เหมือนกับว่า พูดจาตรงๆอ่ะ ทีนี้ เดือนนี้นะคะก็คือความสัมพันธ์น่ะ จะเป็นไปแบบว่าเหมือนกับ มีการเข้ามาคบเข้ามาพูดคุยกัน เป็นอะไรที่ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ เหมือนแบบ เข้ามาคุยกันเหมือนถูกคออย่างรวดเร็วสนิทรวดเร็วอะไรแบบนี้เนาะ ถ้ามีคนเข้ามาคุยนะค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นชาวต่างชาติด้วย เพราะว่าคุณได้ไพ่ The World ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติอาจจะอยู่ต่างที่นะคะ หรือว่าอยู่ใน สังคมที่แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงนะคะ เป็น เป็นอะไรที่คุณไม่ได้คุ้นเคยอะนะคะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะ คนโสดก็รู้สึกว่ากุ้มใจคิดมากนอนไม่หลับนะคะ จริงๆมีคนที่เข้ามาคุยนะ ดูลักษณะสองใบแรกน่าจะดี แต่มี มีความกุ้มใจ เดี๋ยวกุ้มใจเรื่องอะไร เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มนะคะ กุ้มใจเพราะว่า เวลาที่จะคุยกับใครหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะ คุณ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนว่าขอคำแนะนำเนาะ จากคนรอบข้างนะคะ คุณมีคนที่แนะนำอยู่ เอ่อ สิ่งที่คุณกำลัง เหมือนเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่การตัดสินใจของคุณแค่คนเดียวอะ ชาวราศีกันย์ คุณมีที่ปรึกษา ที่ปรึกษาของคุณอาจจะไม่เห็นด้วยนะคะ มันทำให้การที่เหมือนกับคุณเริ่มต้นแบบอาจจะรวดเร็วเกินไปนะ ทำให้คนรอบข้างเป็นห่วงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ว่า เดือนมีนาคมนี้ นะคะ ไพ่มีคำแนะนำอะไรให้คนโสดนะคะ ชาวราศีกันย์ ค่ะ ก็สอดคล้องกันแหละนะ คุณได้ไพ่ราชินีถือเหรียญค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ เป็นไปอย่างช้าๆค่ะ ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษานะคะ ไม่ต้องรีบร้อนมากนะคะ ศึกษาได้ แต่ว่ายังไม่ต้องไปเร่งนะ ไม่ต้องไปเร่งความสัมพันธ์ มันอาจจะดูเหมือนเข้ากันดีอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ยังมีเวลาค่ะ ค่อยๆเลือกนะคะ เพราะว่า คนที่เขาแบบอยู่กับคุณที่เขารักคุณเขาอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่าง หรือความเหมือนกับความหลงใหลที่มากเกินไปของคุณน่ะ มันทำให้เขาเป็นห่วงแหละนะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่มีแฟนแล้ว เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ ได้ไพ่ราชาถือถ้วยค่ะ หกดาบค่ะ ตามมาด้วยไพ่สี่เหรียญค่ะ เดือนนี้นะคะ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณก็จะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำก็คือชาวราศีมีนนะคะ ชาวกรกฎหรือว่าชาวพิจิก เขาจะดูเป็นคนใจดีใจเย็นนะคะ บุคลิกเนี่ยส่วนใหญ่ลักษณะเด่นๆค่ะ เป็นคนที่เหมือนชอบช่วยเหลืออย่างเงี้ยนะค่ะ หรือว่าเป็นไปได้ว่าเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะเหมือนว่า เอาใจใส่คู่ของคุณเป็นพิเศษนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนที่ใส่ใจหยิบยื่นมิตรภาพให้กันนะคะ แต่ว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยอยู่นะคะ เดือนนี้ยังไม่ได้คำตอบนะคะ ยังไม่ถึงเวลานะคะ อะไรที่รออยู่ยังต้องรอไปก่อนนะคะ ชาวราศีกันย์ที่มีแฟนเนาะ แล้วก็มีอาการหึงหวงกันด้วยนะนะคะ เดือนนี้จะถ้าไม่คุณก็คู่ของคุณนะคะ ออกอาการหึงหวงกันเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำดีกว่านะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่แปดไม้เท้านะคะ ก็สอดคล้องกันกับ หกไม้เท้าเนาะ แปดไม้เท้ามันเป็นไพ่ของอะไรที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ ด่วนๆอะนะคะ ยังไม่ได้ตั้งตัว ทีนี้ตัวคุณอะนะคะ บางครั้งไอ้สิ่งที่คุณรอคอยอะยังไม่ถึงเวลา คุณเร่งเกินไปมันก็ยังไม่ได้คำตอบนะคะ เพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างอะนะคะ อาจจะเข้ามาแบบกระทันหันนะคะ คุณ คุณอาจจะรอบางอย่าง แต่บางอย่างก็คือจะเข้ามาแบบกระทันหัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่คุณรอคอยยังไม่มา ก็ให้ให้คุณตั้งรับในสิ่งที่กำลังจะเข้ามาดีกว่านะคะ อย่าเอาใจไปจดจ่อกับกับเรื่องนี้มากเกินไปเนาะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ เมื่อถึงเวลานะคะ ทุกอย่างนะคะ เป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะ คุณก็จะได้รับคำตอบนั้นเองนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่เป็นครอบครัวเนาะ ที่แต่งงานแล้วเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่หกเหรียญค่ะ ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยสองดาบค่ะ คนที่มีครอบครัวแล้วเนาะ เดือนนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะ อืม อาจจะมีใครที่ เข้ามาเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือคุณนะคะ แต่คุณเหมือนคุณตัดสินใจไม่ถูกอะนะ คุณตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะจะทำยังไงเนาะ มีบางเรื่องด้วย อาจจะเป็นเรื่องนี้แหละ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ เดือนนี้เหมือนคุณจะ มุ่งทำงานอะไพ่ไม่ค่อยขึ้นอะไรที่เป็นความรักเลยนะคะ เหมือนเอาเวลาไปใส่ใจกับการทำงานมากนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะทำงานหนัก พอทำงานหนักเราอาจจะเกิดอาการใจร้อน มีเรื่องให้ตัดสินใจ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเรื่องอะไรนะคะ แล้วคุณตัดสินใจไม่ได้ด้วยนะ เหมือนยังลังเลอยู่นะคะ อืม เหมือน เหมือนอยากเดินออกจากอะไรบางอย่างอะ อยากจะจบบางเรื่องนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพิ่มแล้วกัน จากจบบางเรื่องจะไม่ทำละ ไม่เอาละ แต่ว่าตัดสินใจไม่ได้ว่ามันใช่ทางเลือกที่ถูกหรือเปล่านะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ เหมือนว่าบางครั้งนะ เดือนนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่ คุณจะต้องแบบเหมือนปล่อยวางอะนะคะ อาจจะ มีเรื่องที่คุณไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องทำเป็นแบบ ไม่สนใจเนาะ ไม่เอามาถือสาอะไรเงี้ยนะคะ อืม ค่ะ ได้ไพ่ราชาถือไม้เท้า เรื่องงานนี่แหละนะ เหมือนบางท่านตัดสินใจจะเปลี่ยนงานหรือเปล่านะคะ เปลี่ยนงานหรือว่าแบบอยากจะลาออกหรือเปล่านะ ทำให้ตัดสินใจไม่ถูก นะ เดี๋ยวค่อยๆตัดสินใจไปก็แล้วกันนะคะ สำหรับชาวราศีกันเนาะ คิดว่ายังไงคุณก็ต้องเจอทางออกที่ดีที่สุดแหละนะคะ บางท่านก็ ตัดสินใจยาก เพราะว่าช่วงนี้อาจจะแบบหางานอะไรลำบากนะ อยากจะออก แต่ว่าก็ต้องทำเพื่อครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะ ค่ะไพ่ได้ไพ่ Judgment นะคะ Judgment บอกว่า เอ่อเป็นไพ่ Judgment น่ะมันเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าเป็นไพ่ที่ประกาศอิสรภาพประกาศอะไรเงี้ยเนาะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ การได้รับคำตอบนะคะในสิ่งที่รอคอยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะขอแนะนำว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจไม่ได้เนาะสิ่งที่คุณยังกังวลอยู่อะค่ะใจเย็นๆนะคะคำตอบจะมาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนาะเดี๋ยวคุณก็รู้เองนะคะถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้คุณก็ทำต่อไปก่อนนะคะ อ่า หรือว่าสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่ใช่เรื่องงานที่ ที่คุณแบบเหมือนกับว่าบางคนยังแบบเหมือนลังเลอะนะคะเดี๋ยวคุณจะได้คำตอบนะคะคำตอบจะมาเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตอนนี้ ที่คุณตัดสินใจไม่ได้มันอาจจะเป็นเพราะว่า ข้อมูลที่จะเอามาตัดสินใจของคุณยังไม่เพียงพอเนาะเพราะฉะนั้นคุณรอดูอีกสักนิดนะคะลองดูว่า เรื่องที่คุณจะตัดสินใจอะที่คุณจะเลือกไปทางไหนอะลองดูข้อมูลดีๆอะค่ะดูข้อดีข้อเสียดีๆเนาะแล้วมันจะได้ทางออกที่แบบเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะหรือว่าผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ ค่ะจบคำทำนายนะคะสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกันย์ในเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ